Yeah.
อือฮึ
Yeah, I'm gonna get something here. This is going to.
ทางเข้าก็จะประมาณนี้นะคะ
Đây bà Hằng ơi. Cho cháu ít xin ít keo năm lẻ hai nào.
ตลอดทางเดินนี้ก็จะมีพวกของขายเยอะเลยนะคะ เมื่อกี้น้องที่ขายของเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นวันเวนะคะ เราจะเดินอ้อมกลับ ไม่ได้เดินกลับทางเดิมนะคะ มันก็จะเดิน
Bring you some ice cream.
อ่าฮะ เดินรอบๆ แล้วก็เดินรอบทีแรกเราก็บอกว่าเดี๋ยวขากลับถึงซื้อของ <laughs> เขาบอกว่าจะซื้อก็ต้องซื้อเลยนะคะ เพราะว่าไม่กลับทางเดิมนะคะ เพราะมันจะเป็นเดินวงกลม นี่ทางเดินก็จะแบบนี้นะคะ คนไหนที่ขาไม่ดีนี่ จะแนะนำให้มาหรือเปล่า <laughs> ทางเดินสวยงามมากเลย ตลอดเส้นทางนะคะ อันนี้มันเป็นหมู่บ้าน คนอยู่จริงๆนะคะเนี่ย หมู่บ้านชาว หมู่บ้านชาวเขานะคะ คนเขาก็อยู่ที่นี่แล้วก็เขาก็ขายของ เนี่ยมันเป็นบ้านคนนะคะเขาก็คงอาศัยอยู่กันที่นี่แล้วก็อาชีพก็ขายของให้นักท่องเที่ยวนะคะ พอลงมาข้างล่างนี่ไม่มีหมอกนะคะ ข้างบนที่เราพักเนี่ยหมอกเต็มเลย แล้วอากาศก็จะเย็นๆ แต่พอมาข้างล่างนี่อากาศสบายเลยค่ะ เก็บเงินได้สองพัน เดี๋ยวจะเอาให้แม่ลูกคู่นี้ ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหล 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 Hi.
You want, you want this we found on ground.
You want this?
Is
Here. โอเค
Yeah, we found that on ground.
<laughs> เอาให้เด็กน้อย
The grandmother doesn't really understand, but
เก็บ เมื่อกี้เห็นเงินมันหล่นอยู่ตรงพื้นนั้นสองพันก็เลย เก็บเอาให้เด็กนั่นไป
Damn tourist.
พวกของฝากมันก็จะเหมือนแถบทางเชียงใหม่ทางเชียงรายบ้านเรานะคะเพื่อนๆเนี่ยของขายก็จะเหมือนกันเลย เหมือนทางเชียงใหม่เชียงรายเลย ก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไร ตรงนี้ทางจะไปน้ำตกนะคะ Go to waterfall เมื่อกี้คนที่เขามาก่อนเขาบอกว่าทางมันจะลื่น ให้ระวัง แต่เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้น่าจะเป็นนาขั้นบันได เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ ว้าว ทำไมบรรยากาศมันช่างสวยงามขนาดนี้ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อน
There's a bridge here. Maybe we can get a picture of you on the bridge.
Uh-huh. ๆ yeah อ่าฮะ แต่ว่าที่เราเห็น โอ้ มันมีบันไดขึ้นไปตรงนู้นมันไปไหนเนี่ย
That's our road.
สูงมากเลย
Isn't that where we came down?
<laughs> No.
I wonder what that goes to.
อ่าสวยมากค่ะเพื่อนๆ อ๋อ นี่ <laughs> นี่เราเจอน้ำตกแล้ว
Down, look at the map.
อ่าฮะ
See where we're at.
อ๋อ yeah, they give you the map อ่าฮะ
Yeah. Let's just see where we're at right now, okay? Go to the waterfall that way. I don't think
โอ้ ตรงนู้นน่าจะเป็นโรงแรมอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ เปาเปาอะไรสักอย่าง อ๋อ ตรงนั้นหรือเปล่าที่ โมนาคาเฟ่ โมนาคาเฟ่น่าจะเป็นอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเพื่อนๆ ไม่แน่ใจ
Okay, let's see where we're at.
อ่าฮะ
Well,
ตรงนี้น้ำตกอืมเจอน้ำตกแล้ว เห็นแค่นี้เหรอ?